สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A L O TEST นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวทั่วไปนะครับของผู้คนนะครับและก็สังคมนะครับ อี พี นี้เราจะพูดถึง โต๊ะเงินกู้นะครับ หรือว่า เงินกู้นอกระบบนะที่เราเคยได้ยินข่าวได้ยินอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วิธีการนะครับนะหรือว่าเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับขบวนการนะครับของการกู้ เงินนอกระบบนะครับ หรือว่าโต๊ะเงินกู้กันนะครับนะ โต๊ะเงินกู้นะครับ หรือว่าเงินกู้นอกระบบนะครับนะ ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับเขาก็จะตั้งเป็นโต๊ะจริงๆนะครับนะตั้งเป็นโต๊ะจริงๆ นะครับ ตามปากซอย นะครับ หรือว่าตามหน้าตลาดนะครับ ตามวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะก็จะมีโต๊ะ อันนึงมาตั้งมีเก้าอี้นะครับ มี พนักงานนะครับนะส่วนมากก็จะเป็น คนในพื้นที่นะครับนะเป็น เมียกำนันเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นคนที่มีอิทธิพลหน่อยนะครับ มาปล่อยเงินกู้นะครับนะเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ เขาก็จะปล่อยให้คนขับวินนะพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนะครับนะ วิธีการกู้ในสมัยก่อนนะครับ ผมจะพูดถึงสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยวิธีการกู้เราต้องไปที่โต๊ะนะครับนะมีบัตรประชาชน ส่วนมากเขาจะยึดบัตรประชาชนนะครับ สมัยก่อน ยึดบัตรประชาชนไว้เลยนะครับ แต่คนที่กู้เนี่ยมันเป็นคนในละแวกแถวนั้นไงครับ เขาก็จะรู้จักหน้าตานะครับนะเวลาไปส่งเราก็จะไปส่งที่โต๊ะนะครับ เวลากู้ก็ไปกู้ที่โต๊ะ เวลาไปส่งก็ไปส่งที่โต๊ะนะครับ เขาจึงเรียกว่าโต๊ะเงินกู้นะครับ ในสมัยก่อนเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับนะหลักการการกู้ก็คล้ายๆกันนะครับ กับสมัยนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ วิธีการจ่ายหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะพอมันผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะผิดกฎหมายแหละนะครับ พอมันผิดกฎหมายเนี่ย นะมันก็เลยเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ เปลี่ยนรูปแบบจากการมาตั้งโต๊ะให้กู้เนี่ยนะครับนะกลายเป็นไปเปิดสำนักงานบังหน้านะครับนะเป็นสำนักงาน เงินทุนเงินกู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ แล้วก็มีเครือข่ายนะครับนะสมัยทุกวันนี้นะครับ มีเครือข่ายนะครับ วิ่งนะครับ คอยหาลูกค้าคอยเก็บเงินนะครับนะจนกลายมาเป็นเงินกู้นอกระบบนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับนะ วิธีการกู้เงินนอกระบบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัจจุบันทันด่วนนี่แหละนะครับ เรื่องราวของทุกวันนี้นะครับ วิธีการกู้ของเงินนอกระบบเนี่ยนะครับเงินเงินกู้นอกระบบเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่วนมากนะครับ เขาก็จะมีเป็นนามบัตรเล็กๆนะครับ มาแจกตามตลาดนะครับ หรือว่ามาโปรยไว้นะครับนะ มาโปรยไว้ตามตลาดนะ แปะตามเสาไฟนะครับนะ ตามหอพักตามอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ทีนี้นะครับลูกค้าของเงินกู้นอกระบบเนี่ยนะครับนะหรือว่าโต๊ะเงินกู้เราเรียกโต๊ะเงินกู้ดีกว่ามันจะเข้าใจง่ายนะครับนะก็ยังเป็นพ่อค้าแม่ค้ายังเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ยังเป็นคนขับแท็กซี่อยู่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าอาชีพพวกนี้นะครับมันมีรายได้รายวันนะครับมีรายได้รายวัน นะครับมีเงินเข้าทุกวันนะครับนะเพราะว่าเงินกู้นอกระบบเนี่ย เขาเก็บทุกวันนะครับนะเขาก็เลยเน้นไปที่ลูกค้ากลุ่มนี้นะครับวิธีการกู้ก็คือ พอเรา ได้นามบัตรมานะครับนะ ในนามบัตรก็จะมีเขียนเจ๊แมวเงินด่วนเจ๊หมา เงินทุนนะ เจ๊ไก่เงินสดอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะก็จะมีเขียน นะครับบริการดีบริการประทับใจพนักงานสุภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับและแล้วก็ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้เวลาเราโทรไปเนี่ยปุ๊บเขาก็จะมีพนักงานรับ นะครับ พนักงานเนี่ยเขาจะสอบถามเราเบื้องต้นก่อนว่าเรา พักอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรนะครับนะ นะโดยหลักๆก็ค้าขายขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับขับแท็กซี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีรายได้รายวันเนี่ย นะครับนะเขาก็จะสอบถามเราเบื้องต้นนะครับแล้วเขาก็จะนัดแนะเราว่า เขาจะให้เซลล์นะครับบางที่ก็เรียกเซลล์บางคนก็เรียก เด็กเก็บเงินกู้บางทีก็เรียกไอ้ แก๊งหมวกกันน็อกอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแต่ผมจะขอใช้คำว่าเซลล์ก็แล้วกันนะครับมันบางคนอาจจะได้เข้าใจง่ายนะครับนะให้เซลล์วิ่งมาดูนะครับให้เซลล์เดี๋ยวเขาก็จะนัดแนะกับเราว่าเดี๋ยวเขาจะให้เซลล์เนี่ยเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูเข้ามาตรวจนะครับ นะทีนี้เซลล์ก็จะได้เบอร์เราแล้วจากพนักงานรับโทรศัพท์เนี่ยนะเซลล์ก็จะโทรมาถามเรานะครับว่าเราพักอยู่ไหนตรงไหนตรงไหนนะครับนัดแนะเวลากันนะครับนะ พอเซลล์มาถึงปุ๊บนะเซลล์ก็จะดู ดูหลักๆว่า ไอ้ข้อมูลที่เราให้ไปกับโต๊ะเงินกับพนักงานเนี่ยมันจริงไหมนะครับนะที่เราบอกว่าเราขายของเราขับวินเนี่ยมันจริงไหมนะครับนะถ้าเรามีร้านจริงๆมี หน้าร้านจริงๆนะครับนะเราเป็นแม่ค้าตามตลาดจริงๆนั่งขายของอยู่มีหม้อแกงมีอะไรมีแผงผลไม้มีแผงผักนะครับนะก็จะทำการตกลงกู้ นะครับตกลงกู้เงินกัน นะครับนะ โดยหลักๆทุกวันนี้เขาก็จะมีเอกสารมาให้เซ็นนะครับประมาณ สองสาม หน้านี่แหละนะครับนะแล้วก็ ถ่ายบัตรประชาชนนะครับบางโต๊ะก็ให้มีคนค้ำนะครับบางโต๊ะก็แล้วแต่นะแล้วแต่เงื่อนไขของโต๊ะนะส่วนมากก็ให้ค้ำกัน นะครับผัดกันกู้ผัดกันค้ำประมาณนี้นะครับนะ นะสำหรับเอกสารที่เซ็นเนี่ยเขาก็เซ็นเป็นพิธีไปงั้นนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเงินกู้นอกระบบนะมันผิดตั้งแต่การเก็บดอกเบี้ยนะครับเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วแต่เขาก็เขาก็ทำเป็นพิธีนะครับนะทำเพื่อให้มันเกิดความ ชอบธรรมที่จะมาเก็บเงินกับเรานั่นแหละนะครับนะเพื่อให้มันมีข้อผูกมัดกันนะ นะครับ หลังจากเซ็นเอกสารนะครับตรวจดูหน้าร้านตรวจดูอะไรเสร็จปุ๊บก็จะ ระบุจำนวนเงินนะสมมุตินะครับผมสมมุติแล้วกันสมมุติเรากู้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ได้เต็มจำนวนเงินที่เรากู้นะครับนะเขาจะหักค่าเปิดบัญชีนะครับหรือว่าค่าเปิดหัวสมุดก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับนะเขาจะหักนะครับเซลล์ที่มาดูเราเนี่ยแหละนะหรือว่าเด็กโต๊ะเนี่ยที่มา หาเราเนี่ยแหละ จะเป็นคนหักนะครับนะหักนะครับนะก็จะหักประมาณร้อยหนึ่งสองร้อยก็แล้วแต่นะครับนะกู้พันหนึ่งก็จะได้ประมาณแปดร้อยนะครับนะเป็นค่าเปิดบัญชี นะครับค่าเปิดหัวสมุดก็แล้วแต่เขาจะเรียกกันอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คำเฉพาะของแต่ละที่นะครับ นะ เมื่อเราได้เงินจำนวนที่เราตกลงสมมุติว่าเรากู้พันหนึ่งเราได้แปดร้อยนะ นะแต่ว่าเงินต้นจริงๆนะคือพันหนึ่งแหละแต่เขาให้เราแค่แปดร้อยนะครับเขาหักค่าดำเนินการนะพูดง่ายๆมันมีค่าดำเนินการนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็ตกลงว่าเราจะจ่ายแบบไหนนะวิธีการจ่ายมันมีอยู่สองวิธีนะครับนั่นก็คือการจ่ายแบบ รายวันกับจ่ายแบบดอกลอยนะครับ นะเรามาทำความเข้าใจกันนะครับระหว่างรายวันกับดอกลอยคืออะไรนะครับ รายวันเนี่ยนะครับคือกำหนดเป็นวันนะครับนะแล้วจ่ายเป็นงวดนะเป็นงวดเป็นวันไป นะครับอย่างเช่นเรากู้พันหนึ่งนะครับนะ เรากำหนดเลยว่าเราจะจ่ายวันละร้อย สิบสองวันก็คือจบกันนะครับก็คือจบกันแล้วนะหมดหนี้หมดสินกันพูดง่ายๆนะครับนะหรือว่าเรากู้พันหนึ่งนะในกรณีเราจ่ายรายวันนะ เรากำหนดเลยว่าเราจะจ่ายให้วันละสองร้อย หกวันนะครับนะ หกวัน ก็คือจบกันนะครับนะ ดอกร้อยละยี่นะครับดอกร้อยละยี่สิบนะครับต่องวดนะครับต่องวดการตกลงนั้นนะครับนะหรือเรากู้ หมื่นหนึ่งนะครับนะสำหรับกรณีรายวันเราจ่ายวันละพัน นะครับสิบสองวันนะก็ตกเป็นหมื่นสองนะ ก็หมดกันนะครับนี่คือกรณีเราจ่ายรายวันนะครับนะ จ่ายรายวันเนี่ยก็คือ เขาจะรวมต้นรวมดอกนะครับแล้วก็แบ่งเป็นงวดให้เรานะครับนะ หมื่นหนึ่งนะรวมต้นรวมดอกเป็นหมื่นสองนะเราจะจ่ายวันละ สองพัน ก็จ่ายหกวันเราจ่ายวันละพันก็จ่าย สิบสองวันจบกันนี่คือลักษณะของการจ่ายรายวันหรือคำที่เรียกว่าการจ่ายเงินกู้รายวัน นะครับ อย่างที่สองคือการจ่ายแบบดอกลอย จ่ายแบบดอกลอยเนี่ย เขาจะเก็บแต่ดอกเรา วิธีการกู้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับทำเอกสารเหมือนกันหักค่า ดำเนินการหักค่าเปิดบัญชีเหมือนกันนะครับนะ สมมุติเรากู้พันหนึ่งนะครับเขาจะเก็บแค่ วันละยี่สิบบาท นะครับพันหนึ่งเนี่ยเก็บแค่วันละยี่สิบบาทนะครับหมื่นหนึ่งเก็บแค่สองร้อย นะฟังดูเหมือนแค่สองร้อยมันฟังน้อยนะครับนะฟังดูเหมือนน้อยนะครับแต่ มัน อย่าลืมว่านะครับแต่อย่าลืมว่า เขาไม่ได้หักต้นนะครับ นี่คือดอกอย่างเดียว นะครับหมื่นหนึ่งเก็บสองร้อยนี่คือดอกอย่างเดียวนะครับพันหนึ่งนะเก็บยี่สิบบาทนี่คือดอกอย่างเดียวนะครับนะ นะถ้าเราคิดดีๆเนี่ยนะครับเราคำนวณดีๆเนี่ยนะครับ สมมุติเรากู้มาหมื่นหนึ่งจ่ายวันละสองร้อยเนี่ยนะครับเราจ่ายเขาแค่สองเดือนเนี่ยเขาได้เงิน หมื่นสองพัน นะครับนะ ได้ได้ได้ทุนคืนและได้กำไรอีก สองพัน นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทุนเราเนี่ยหรือว่าต้นเราเนี่ยยังอยู่เท่าเดิม นะครับต้นเรายังอยู่เท่าเดิมต้นเราก็ยังเป็นหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับนะแต่เขาเก็บเราวันละสองร้อย สองร้อยเนี่ยนะครับนะสองเดือนเนี่ยหกสิบวันเนี่ยเขาได้ หมื่นสองพัน แล้วนะมันฟังดูเหมือนน้อยนะครับแต่มันจะกินเราตลอดกินเราไปเรื่อยๆนะครับนะหรือเรากู้พันหนึ่งนะครับกู้พันหนึ่งเนี่ย จ่ายวันละยี่สิบบาทเนี่ยสองเดือนเนี่ยเขาเก็บเราวันละยี่สิบบาทสองเดือนเนี่ยเขาได้พันสองแล้ว นะครับนะได้กินเปล่าเลยพันสองต้นเราก็ยังเป็นหนี้เขา นะครับพันหนึ่งเหมือนเดิม นะครับ นะที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆว่าส่งมาเป็นปีแล้วนะครับ ไม่เคยหมดสักทีนะครับส่วนมากจะเป็นกรณีส่งดอกลอยนะครับก็คือส่งแต่ดอกมันดูน้อยครับนะแต่มันไม่หมดสักทีมันจะหมดก็ต่อเมื่อคุณคืนต้นให้เขานะครับ นะ เมื่อไหร่ที่คุณเอาต้นไปคืนเขานะครับกู้พันหนึ่งเนี่ยจ่ายวันละยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยนะจ่ายได้ห้าวันหกวันก็แล้วแต่คุณบอกว่าเฮ้ยผมมีเงินพันหนึ่งไปคืนเขาก็จบกันแค่นั้นนะครับเขาไม่มีกำหนดว่าเขาต้องเก็บกี่วันนะครับนะเขาเก็บคุณไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะมีเงินต้นนะครับไปคืนเขากู้หมื่นหนึ่งจ่ายสองร้อยเนี่ยนะครับสมมุติคุณกู้ได้สองวันนะครับกู้ได้สองวันคุณจ่ายวันละสองร้อย สองร้อยนะวันที่สามคุณมีเงินหมื่นหนึ่งไปคืนเขาก็คือจบกัน นะครับข้อดีของมันก็คือว่าถ้าเรา มีเงินทุนนะมีเงินก้อนเนี่ยนะ ไปคืนเขานะมีเงินต้นไปคืนเขามันจบเลย นะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีเงินต้นไปคืนเขาปุ๊บนะครับนะระบบดอกลอยเนี่ยมันจะเป็นทบต้นทบดอกนะครับนะสมมุติเรากู้หมื่นหนึ่งนะครับเรากู้หมื่นหนึ่งเราจ่ายวันละสองร้อยเนี่ย นะครับเราไม่ได้จ่ายสักสิบวันเราป่วยเราไม่ได้ มาขายของนะเราไม่ได้มาขับวิน นะ นะหรือว่าเราไปต่างจังหวัดไปลูกบวชอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ เราไม่ได้มาจ่ายเขาปุ๊บนะครับสิบวันเนี่ยนะ เป็นเงินเท่าไหร่ครับวันละสองร้อยเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทเนี่ยนะครับส่วนมากโต๊ะเงินกู้เนี่ยจะเอาไปทบเป็นต้นนะครับนะจากหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสอง เวลาเขามาเก็บเรารอบหน้าเขาจะเก็บเราสองร้อยสี่สิบบาทนะครับนะถ้าต้นหมื่นหนึ่งเก็บสองร้อย นะครับนะ พันละยี่สิบบาทนะครับนะก็กลายเป็นสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต้นก็เพิ่มนะครับนะจากหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสองนะดอกแต่ละวันก็เพิ่มนะจากสองร้อยเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับนะเวลาเราได้ยินข่าวในโทรทัศน์นะครับบางคนต้นหมื่นหนึ่งนะครับส่งไปส่งมาส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับขาดส่งสิบวันมันก็มาทบเป็นต้นขาดส่งห้าวันมันก็มาทบเป็นต้นนะครับนะรวมไปรวมมาต้นหมื่นหนึ่งกลายเป็นสี่หมื่นนะครับส่งมาปีครึ่งนะครับนะมาเก็บจากวันละสองร้อยกลายเป็นเก็บวันละห้าหกร้อย เจ็ดแปดร้อยนะครับนี่คือระบบเงินกู้นะครับนะ มีทั้งแบบรายวันและดอกลอยนะครับที่เป็นข่าวส่วนมากจะเป็นดอกลอยนะครับนะ นี่ก็คือวิธีการเก็บนะครับโดยหลักใหญ่ใจความก็จะมีสองลักษณะนะครับก็คือเก็บแบบรายวันนะครับสรุปรายวันแบบง่ายๆก็คือนะครับนะ ส่งทั้งต้นทั้งดอกนะครับนะตามกำหนดเวลาแล้วก็จบกันนะครับหมื่นหนึ่งนะอันนี้คือการส่งรายวันหมื่นหนึ่งนะ ส่งวันละพันสิบสองวันนะ เป็นหมื่นสองก็คือจบกันนะครับนะ หรือกู้พันหนึ่งนะส่งวันละสองร้อยหกวันนะเป็นพันสองเหมือนกันก็คือจบกันนะระยะเวลาเนี่ยแล้วแต่เราจะตกลงนะครับ โต๊ะนะครับกับเซลล์นะครับกับเด็กโต๊ะ ที่มาเก็บเราเนี่ยแหละนะที่มาทำเอกสารให้เราเนี่ยแหละว่าเราจะส่งเท่าไหร่นะเราไหวเท่าไหร่เราก็ตกลงกันนะครับ นะส่วน ดอกลอยเนี่ยส่งแต่ดอกนะครับ ส่งตลอดส่งแต่ดอกไม่มีกำหนดว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับส่งไปเรื่อยๆนะจะจบกันก็ต่อเมื่อ คุณมีเงินต้นไปส่งเขานะครับนี่ในกรณีดอกลอยนะครับนะจะกู้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเขาเก็บแต่ดอกนะครับในกรณีที่เราตกลงจะส่ง แบบดอกลอยนะครับนะเก็บแต่ดอกเมื่อไหร่ที่มีเงินต้นไปคืนเขาปุ๊บ ก็คือจบกันนะครับถือว่าสัญญานั้นสิ้นสุด นะครับสำหรับรายวันและดอกลอยเนี่ย เราเป็นคนกำหนดนะครับคนกู้เนี่ยจะเป็นคนกำหนดเองว่าเราจะเอาแบบไหน นะครับบางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยอีก สองสาม วันเราจะหาเงินก้อนได้นะครับเราก็เอาแบบดอกลอย นะครับนะกู้มาหมื่นนึงนะส่งดอกไปแค่ ห้าหกร้อย นะครับส่งสามวันเสร็จวันที่สี่มานะครับนะหาเงินมาได้มาคืนทุนเขา นะเราก็จบแค่นั้นนะครับนะ นะแต่บางคนมองว่าเฮ้ยเราก็ส่งเขาไปเรื่อยๆให้มันจบเองนะครับก็มาที่ส่งแบบรายวันนะครับนะ นะส่งแบบรายวันกำหนดไปเลยนะครับกู้พันหนึ่งนะส่งวันละร้อยนะสิบสองวันก็จบกันนี่ มันก็มีวิธีการเลือกส่งนะครับแล้วแต่ความถนัดหรือว่าความ พอใจของลูกค้านะครับเขาให้เลือกเลยว่าจะส่งแบบรายวันหรือส่งแบบดอกลอย นะครับนี่ก็คือหลักการใหญ่ๆของการเก็บเงินกู้นะครับและปล่อยเงินกู้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันผิดกฎหมาย นะดอกก็แพงนะครับมันทำไมมันถึงอยู่คู่กับเมืองไทยมา นะ ทำไมมันถึงอยู่คู่กับตลาดพ่อค้าแม่ค้ามานะครับ ผมให้นึกภาพแบบนี้ครับสมมุติว่าผมเป็นพ่อค้าขายกับข้าวนะครับนะผมมีรถเข็นอันนึงนะครับมีแกงสักยี่สิบหม้อก็แล้วกันนะครับผมเข็นไปจอดหน้าธนาคารแล้วผมเรียกพนักงานธนาคารมาดูเลยว่าผมมีรถเข็นเนี่ยนะผมขายแกงอยู่ในตลาดเนี้ยมาสิบปีแล้วนะตอนนี้ผมเดือดร้อนเรื่องเงินมาก นะผมอยากกู้เงินสักหมื่นหนึ่งเนี่ย ไม่มีธนาคารไหนให้หรอกครับนะอันนี้ผมพูดความจริงนะครับนะไม่มีธนาคารไหนให้ ไม่มีธนาคารไหนบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นพ่อค้าผมให้คุณกู้หมื่นหนึ่งไม่มีครับนะ นะ แต่ เงินกู้ รายวันหรือว่าเงินโต๊ะเงินกู้เนี่ยเขาให้กู้ครับนะถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้านะดังนั้นโต๊ะเงินกู้มันจึงอยู่คู่กับตลาดนะครับอยู่คู่กับตลาดอยู่คู่กับ วินมอเตอร์ไซค์อยู่คู่กับสังคมไทยเรามาช้านานนะครับนะเพราะว่ามันเป็นที่พึ่งเดียวนะครับนะที่พึ่งเดียวของพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับบางคนขับวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับมอเตอร์ไซค์ก็ผ่อนอยู่เอาเข้าไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับมีแค่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์กับห้องเช่า นะครับ ไม่มีใครให้เงินกู้หรอกครับนะสมมติลูกจะเปิดเทอมอย่างเงี้ยนะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเนี่ยนะครับนะอยากกู้สัก สองสาม พันเนี่ยจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ยนะดังนั้นโต๊ะเงินกู้มันก็เลยกลายเป็น คำตอบสุดท้ายนะครับมันก็เลยยังอยู่คู่กับสังคมไทยนะครับนะ นะถึงมันจะดอกแพงหรือว่ามันจะเป็นแบบ สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่เราก็ หลีกเลี่ยงมันไม่ได้นะครับเราปฏิเสธมันไม่ได้นะครับเวลาคนเราเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยความยากจนหรือว่าสังคมเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะบางคนมีญาติพี่น้องก็ง่ายๆนะครับมีเงินทุนมีแหล่งเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถหยิบยืมได้แต่บางคนเนี่ยนะครับญาติพี่น้องก็ยากจน นะครับตัวเองก็ลำบากนะครับเวลามันสิ้นเนื้อประดาตัวมาหรือว่ามันฉุกเฉินมาจริงๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเลยยังอยู่คู่กับสังคมไทยนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของ โต๊ะเงินกู้นะครับนะหรือว่าเงินกู้นอกระบบ สุดท้ายท้ายสุดก็ ขอขอบคุณนะครับนะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะ หวังใจอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะจะเป็นคนที่ปราศจากนะครับการเป็นหนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับจงใช้ชีวิตนะครับ อย่างมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ จากใจจริงนะครับเพจ A LO TEST นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม